ซันสวีทร่วมกับพันธมิตร ผนึกความร่วมมือกับคณะ ผลิตกรรมการเกษตรแม่โจ้ ด้วยทางดอกเตอร์องอาจ กิตติคุณชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน ได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงในความร่วมมือระหว่างคณะผลิตกรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เรืองชัย จูนวัฒนสำราญ คณบดีบริษัท แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์จำกัด โดยดอกเตอร์ยงยุทธ ปานสูง กรรมการบริษัทผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์พืช และบริษัทไฮโดรไทย จำกัด โดยคุณไพฑูรย์ ติโลกวิชัย รองกรรมการผู้จัดการผู้ผลิตปุ๋ยตราเรือใบ เพื่อร่วมกันพัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ และทำงานวิจัยเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวโพดหวานเพื่ออุตสาหกรรมการลงนามในครั้งนี้ เพื่อวัตถุประสงค์ในการสร้างความร่วมมืออันนำไปสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการอีกทั้งผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น ก็เกิดกับทุกฝ่าย รวมถึงมีการพัฒนาองค์ความรู้ด้านเกษตรและเทคโนโลยีการเกษตรได้อย่างต่อเนื่อง และนักศึกษานักวิจัยก็จะมีความภาคภูมิใจในผลงานและความสำเร็จของตนเองด้วย วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน